นางเมลูก แม่กลับมาแล้วค่ะ นางเม นางเมอยู่ไหมลูก นางเม นางเมลูก
แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
แม่ทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อแม่แค่ดูแลนิดหน่อยเอง
อืมแล้วแม่คุยกับใครอะคะ
อืมเพื่อนที่ทำงานของแม่
เหรอคะ
โตเลย
โอ้ย
มีผู้ชายกี่คนเนี่ยอีนี่ก็กระเทยอีนี่ก็ผู้ชายอีนี่ก็ยังไม่ค้นพบตัวเองเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูมา
เฮ้ยเจ๊ใหญ่โทรมาเว้ย
ใหญ่ไหนวะ
ฮะ
ใหญ่
น่าจะใหญ่มาก
ทำอะไรอยู่ อืม วันนี้สามีเรื่องไม่สบายใจอะ ไม่ใช่เรื่องงานหรอก เป็นเรื่องของสากับตังเม
แม่คุยกับใครอะคะ
แม่คุยกับเพื่อนลูก
เพื่อนอีกแล้วเหรอคะ
แค่นี้ก่อนนะ เพื่อนจริงๆลูก
แต่ที่หนูได้ยินเมื่อกี้ไม่ใช่แค่เพื่อนนะคะแม่
แม่พูดความจริงตังเมเชื่อแม่ดิ
หนูไม่เชื่อแม่ ต่อไปนี้หนูจะไม่เชื่อแม่อีกแล้วค่ะ
ตังเม ตังเม
ไหวไหมเนี่ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเป็นเฮียอะไรเนี่ย
มึงทำเฮียอะไรกูเนี่ย
เอาก็ทำอะไรโอ้โหธรรมดาเรื่องแค่เนี้ย
เรื่องแค่นี้เหรอธรรมดาเหรอมึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไง
มันจะคิดอะไรมากล่ะก็แค่สนุกสนุกอ่ะ
ก็มึงสนุกของมึงอ่ะมึงนึกถึงกูบ้างไหม
จะคิดอะไรมากวะ
มึงก็พูดได้นี่
โอ้ไม่คุยกับมึงละ อะไรก็ไม่รู้
ดูรู้แล้วอะ
ไป ทำอะไรอยู่อะ
อ้าวเล่นเกมรอเธอแหละไปไหนมาเนี่ย
ไม่ใช่ดูรูปคนอื่นเหรอ
ไม่ได้ดูไม่เชื่อเอาไปดูเลย รู้ว่าทำอะไรเนี่ยน้อยใจไง
ไม่รู้
โอ้โหแต่วันนี้แต่งตัวน่ารักอ่ะ เขินเยอะเขินเยอะกินอะไรมายัง
ยังไม่ได้กินอะไรเลยอะ
อืมกินอะไรไหมล่ะหาอะไรกินแถวนี้ ร้านไหน
ไปร้านเดิมไหมที่เราเคยไป
โอ้ยเบื่อแล้วอ่ะ เปลี่ยนมั้งเถอะ
เบื่อแล้วจะไปร้านไหนอะ
แถวนี้ก็ได้เอ้ยนึกออกแล้วมีอยู่ร้านหนึ่ง ลองอร่อย ไป
สา เขามีเรื่องจะบอก เขาท้องอะสา ท้องเหรอ เขาควรทำยังไงอะสา
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวสาช่วยเลี้ยงลูกเอง
ขอบคุณนะสา ขอบคุณสามารถจริงๆอะ ขอบคุณจริง
แม่คะวันนี้หนูสอบอังกฤษได้คะแนนเยอะมากเลยค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยลูกแม่
กับข้าวแม่ทำเองเหรอคะ หอมจัง
เปล่าจ้าออดี้เขาช่วยแม่ทำ
เหรอคะ
ไปไปกินข้าวดีกว่า กับข้าวเย็นหมดละ
ค่ะ
นี่จ้าของหนู ตังเม
ค่ะ
แม่มีอะไรจะถามหนูหน่อยอะ
ค่ะ
ตอนนี้หนูคบกับเพื่อนผู้ชายอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทำไมล่ะคะ
ไม่ แม่อยากให้หนูอะแบบระวังเนื้อระวังตัวหน่อย คนสมัยเนี้ยมันไว้ใจไม่ค่อยได้นะคะ
ค่ะ
ใช่แล้วเราอะเป็นผู้หญิงอะ ระวังตัวไว้หน่อยก็ดี ผู้ชายสมัยเนี้ยไว้ใจไม่ได้หรอก
หรือจะให้คบทอมล่ะคะ จะได้ปลอดภัย
เป็นไงรอนานไหม โอ้โทษทีป่ะ
จะพาไปไหนอ่ะ
บอกไม่ได้ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ
โอ๊ยเดินมาไกลแล้วนะ
เฮียตามแผน มีเรื่องจ่ายเฮีย
เฮียให้ทีเดียว
เดียวเองเหรอเฮียผมจะไม่ทันนะดี
เออเดี๋ยวก่อนนะเฮียนึกได้ วันนั้นเราไปเดินกับแฟนที่ตลาดใช่ปะ แฟนเราน่ารักจิ้มลิ้มดีนะขาวๆอวบๆอะ
ครับเฮีย
เฮียอยากได้อยากโดนว่ะ
โอ้แต่วิธีนี้มันแรงไปนะเฮีย ไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ
นั่นแหละจะเลือกเอา เงินหรือคนรัก
ใครอะแฟรงค์
เดี๋ยวมึงรู้เลยตรงไหน เฮียอะไรวะ เฮียเล่นอะไรอ่ะ
เฮียเล่นอะไร ไม่มีอะไรหรอก
อะไรเฮียตามที่พูดไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอเฮีย
เฮ้ยมันไม่มีในสัญญา
เฮียเล่นอะไรวะเฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อย เฮ้ยเฮียเล่นอะไรอ่ะ
ทำไม
ที่คุยไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอเฮีย
จะปลดหนี้ไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เฮียเฮ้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 ย เอาเหรอเฮ้ยสัตว์อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยแสบเหรอ เอาเหรอ เฮ้ย
จัดการผู้หญิงก่อน
เฮ้ยไปเว้ยเลยทางเว้ยเฮ้ยเฮีย สัตว์ทำอะไรพวก เฮีย เฮ้ยไอ้เฮียไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตังเม โอ้ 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 คิดว่าฉันแน่แค่ไหนวะ
ฮัลโหลค่ะแม่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
แม่จำวันเกิดหนูได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิลูก ตังเม วันนี้หนูกลับบ้านได้ไหมลูก
ค่ะ แม่ไปส่งเราที่บ้านเลยสิ
ไม่ได้ตังเมทำไมตังเมทำงี้อ่ะ
ตอนแม่เราโทรมาวันนี้วันเกิดเรา
แต่เรานัดกันไว้แล้วอะตังเมตังเมจะเบี้ยวหรอ
แต่เราต้องรีบไปแล้วแฟงแม่โทร
ตังเมทำงี้ได้ไงอ่ะไม่คิดว่าเรารู้สึกไงเลยเหรอ
แฟงเดี๋ยวเราค่อยไปกันวันอื่นก็ได้
ไม่ได้ตังเมต้องวันนี้
โอ๊ยแฟง
ตัง ตังเมเดี๋ยวดิ ตังเม
แม่
อย่ากังวล อย่าหวั่นอะไร ถ้าหากมีเรื่องร้ายผ่านเข้ามาทุกวัน เมฆบางๆอาจเปลี่ยนเป็นควัน ฟ้าที่เคยฟ้าก็กลายเป็นสีดำ
จับมือฉันไว้เธอ เราจะยิ้มและยืนข้างกันอยู่ ไม่ว่าเรื่องอะไร ให้มันพ้นเลยไป ให้ลมช่วยพัดความทุกข์ไป ให้พัดเปลวควันไป จากบ้านเราให้ลมแห่งรักมาบรรเทา ให้เหมือนในวันเก่า ให้บ้านเรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
หากมีใครที่ไม่เข้าใจ คอยมาใส่ร้ายให้เราแตกแยกกัน อย่าไปกลัวและอย่าไปแคร์ เราไม่ได้แพ้แค่เพียงมี